สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ริมฝีปากของเธอแยกจากกันขณะที่เธอพูดว่าอย่าพยายามดิ้นรนความมึนเมาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ไม่มียาแก้พิษมันจะไม่เป็นพิษมันจะทำให้เจ้าหลับได้เพียงชั่วขณะเท่านั้น ข้ารักเจ้าจริงๆอยู่เฮาข้ารักเจ้า เจ้าจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่ข้ารักในชีวิตนี้ ร่างกายของหัวอยู่เฮา ค่อยๆเลื่อนเข้าไปในอ้อมแขนของเธอพร้อมกับคำพูดที่นุ่มนวลและละเอียดอ่อนของเธอ ความมึนเมาที่ไม่มีที่สิ้นสุดรุนแรงเกินไป ประเดแห่งจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาเกือบจะถูกตัดขาดด้วยยาแปลกๆนั้นและเขาไม่สามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามทั้งสี่ของเขาได้สติของเขาค่อยๆหายไป มีเพียงรอยยิ้มที่ขมขื่นที่มุมปากของเขาเท่านั้น จูจือพูดถูกหัวใจของข้าอ่อนแอเกินไป จูจือวางเขาอย่างระมัดระวังลงบนพื้นขณะที่เธอนั่งเงียบๆข้างเขาเธอยกแขนข้างหนึ่งของเขาขึ้นและวางพิงกับมันขณะที่เธอก้มตัวแนบหน้าอกของเขา หิมะและน้ำแข็งมีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวพวกเขาแต่อุณหภูมิต่ำของขั้วโลกเหนือไม่ส่งผลต่อความหลงใหลในการเผาไหม้ในใจของเธอเลย เธอรอวันนี้มานานเกินไป ความรู้สึกของการม้วนตัวอยู่ในอ้อมแขนของเขานั้นวิเศษมาก คลื่นของความอบอุ่นได้ลอดออกมาจากจูจือและแผ่กระจายไปทั่วร่างกายทั้งสองเพื่อต่อสู้กับความหนาวเย็นที่รุนแรงรอบตัวพวกเขา เธอกำลังนอนอยู่ตรงนั้นเงียบและหลงไหลเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสุขที่หายากนี้ สิบห้านาทีผ่านไป ขณะที่เธอนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นและมีเพียงความสุขบนใบหน้าของเธอ เธอค่อยๆลุกขึ้นจากอ้อมกอดของหัวอยู่เฮา หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีความอบอุ่นความอ่อนโยนและความสุขบนใบหน้าของเธอก็ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความเย็นชา เธอค่อยๆลุกขึ้นยืนขณะที่เธอจ้องไปที่หัวอยู่เฮาข้างๆเธอเธอพึมพำพูดขึ้นว่าข้าบอกว่าหัวใจของเจ้าอ่อนแอเกินไป โดยเฉพาะกับคนที่เจ้าชอบแต่ทำไมข้าถึงชอบเจ้าแบบนั้นล่ะ ข้ารู้สึกได้ว่าเจ้าจะเป็นภัยคุกคามต่อแผนการในอนาคตของข้าและข้าควรจะฆ่าเจ้าในเวลานี้การฆ่าเจ้าสามารถแก้ไขอารมณ์ที่นุ่มนวลที่เหลืออยู่ในใจของข้า และข้าสามารถกำจัดภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกัน จูจือพี่ข้อมือของเธอขณะที่เธอพูดและเข็มที่เป็นสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นในมือของเธอ ความอาฆาตฉายแวววับในดวงตาของเธอแต่คงอยู่เพียงครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะยิ้ม เขาไม่ฆ่าข้าแล้วข้าจะฆ่าเขาได้อย่างไร ใจเขาอ่อนส่วนข้าเย็นชาแต่ใจข้าจะละลายก็ต่อเมื่ออยู่กับเขา เจ้าโง่มากไม่ว่าจะยังไง ข้าก็จะไม่ทำร้ายเจ้าเจ้ารู้หรือไม่ว่าตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะไม่บ้าความอ่อนโยนในใจข้าคือสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่เพียงแต่ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าถ้าคนอื่นทำร้ายเจ้าข้าจะฆ่าคนคนนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เธอแตะปลายเท้าของเธอเบาๆกับเอวของหัวอยู่เฮา ขณะที่เธอพูดและพลิกหัวอยู่เฮาไปที่ด้านข้างของเขา เธอนั่งลงข้างเขาและจ้องมองเขาอย่างจริงจังหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งเธอยกเข็มสีเหลืองขึ้นแล้วแทงเข้าไปที่เอวของหัวอยู่เฮาอย่างดุเดือด ลมหนาวพัดมาท้องฟ้าสดใสเมื่อหัวอยู่เฮาตื่นเวลากลางวันในขั้วโลกเหนือนั้นสั้นกว่ามากเมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ชั้นในณจุดนี้ท้องฟ้าสว่างเต็มที่แล้วแต่ก็ยังดูสลัวมาก หัวอยู่เฮา ลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็วและเหลือบมองตัวเองโดยไม่รู้ตัว เขาไม่รู้สึกแตกต่างอะไร เขามองไปรอบๆตัวและทุกอย่างก็เป็นแค่หิมะและน้ำแข็งจูจือหายไปนานแต่ทว่าเครื่องมือวิญญาณที่หัวอยู่เฮาตรวจพบว่าสร้างความร้อนนั้นถูกวางเป็นวงกลมรอบตัวเขาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เคยให้ความอบอุ่นแก่เขามาก่อนแม้ว่าเขาจะครอบครองธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและไม่กลัวความหนาวเย็นเขาก็อดไม่ได้ที่จะสัมผัสได้ถึงคลื่นแห่งความอบอุ่นที่ไหลผ่านร่างกายของเขาเมื่อเขาเห็นเครื่องมือวิญญาณที่สร้างความร้อนนี้ จูจือหัวอยู่เฮายืนขึ้นและจ้องมองไปยังกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิตะวันจันทรา เขาส่ายหัวอย่างโกรธเคืองแต่การจ้องมองของเขากลับกลายเป็นความแน่วแน่อย่างรวดเร็ว ข้าขอโทษจูจือเจ้ามีเป้าหมายของเจ้าแต่ข้าก็ต้องหยุดเจ้าข้าไม่สามารถให้เจ้าบรรลุเป้าหมายได้หากได้พบกันอีกครั้งในสนามรบอาจเป็นพรหมลิขิตของเราก็ได้อยู่เฮาเธอพูดถูกหัวใจของเจ้าอ่อนแอเกินไป ถ้าเธอต้องการทำอะไรไม่ดีกับเจ้าเจ้าคงตายไปมากกว่าร้อยครั้งแล้วเงาวูบวาบเมื่อจักรพรรดินีหิมะส่องแสงข้างๆเขาอย่างเงียบเชียบ เขามองไปรอบๆที่จักรพรรดินีหิมะได้เห็นท่าทางไม่พอใจของเธอ จิตวิญญาณทั้งสี่ของหัวอยู่เฮานั้นทรงพลังแต่การดำรงอยู่ของพวกเขาขึ้นอยู่กับหัวอยู่เฮาหลังจากทั้งหมดในคืนก่อนหน้าหลังจากที่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาถูกปิดกั้นโดยความมึนเมาที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่น่ากลัว จิตวิญญาณทั้งสี่ของเขาไม่สามารถปลดปล่อยพลังของเขาได้ไม่ว่าพวกเขาจะกังวลแค่ไหนก็ตามพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะออกมาเพราะทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาถูกปิด ข้าขอโทษจักรพรรดินีหิมะ หัวอยู่เฮาหัวเราะในขณะที่เขาพูด จักรพรรดินีหิมะกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องขอโทษข้า ความอ่อนน้อมถ่อมตนของเจ้าได้นำเจ้าไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายในปัจจุบัน ผู้หญิงคนนั้นอันตรายมาก ถ้าเป็นไปได้การฆ่าเธอเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หัวหยงเฮาหัวเราะอย่างขมขื่นและพูดว่า ข้าทำไม่ได้จูจือ เคยช่วยชีวิตข้ามาก่อนข้า จักรพรรดินีหิมะโบกมือให้เขาและไม่ปล่อยให้เขาพูดต่อ ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ก็อย่าโต้ตอบกับเธออย่างใกล้ชิดอีกต่อไป ตั้งใจจะทำอะไรต่อไป หัวหยงเฮาตอบว่า ข้าจะสอดแนมต่อไป ว่ากองทัพนี้มาทำอะไรที่นี่ พวกเขามาไกลถึงขั้วโลกเหนือแล้ว และเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะมาที่นี่เพื่อจัดการกับข้า พวกเขาต้องมีวัตถุประสงค์อื่น ข้าจะค้นพบเป้าหมายของพวกเขา จากนั้นข้าก็จะหยุดพวกเขา จักรพรรดินีหิมะครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าไม่ยาก ที่นี่คือบ้านของข้า และยังเป็นบ้านของจักรพรรดินีน้ำแข็งอีกด้วย ดวงตาของหัวอยู่เฮาเป็นประกายเมื่อเขาได้ยินคำพูดของเธอ หมายความว่าอย่างไรจักรพรรดินีหิมะ จักรพรรดินีหิมะกล่าวว่า เจ้าควรรอจนกว่าเจ้าจะรู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร มิฉะนั้นเราไม่สามารถทำอะไรกับพวกเขาได้ ตกลงหัวอยู่เฮารับทราบ แม้ว่าเขาจะอ่อนโยนต่อจูจือ แต่เขาไม่เคยมีความชัดเจนเกี่ยวกับภาพรวม เขาไม่เคยยอมแพ้ในเป้าหมายของตัวเองเพียงเพราะจูจือเป็นผู้บัญชาการของกองทัพจักรวรรดิตะวันจันทรา หัวอยู่เฮากินอาหารแห้งและปรับตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของเขาไม่เป็นไร ก่อนที่เขาจะเดินทางไปยังที่ที่กองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทราตั้งค่าย เขามีความมั่นใจ แม้ว่ากองทัพจะหายไปแต่เขาก็ยังสามารถติดตามพวกเขาได้ โดยใช้ร่องรอยที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังด้วยความสามารถของเขาแต่ทว่า กองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทรายังคงอยู่ที่นั่น และพวกเขายังคงตั้งค่ายอยู่ที่เดิมในคืนก่อนหน้า นอกจากนี้ วิศวกรวิญญาณและทหารเริ่มยุ่ง พวกเขายังคงสร้างฐานของกับดักที่พวกเขาตั้งไว้สำหรับหัวอยู่เฮาเมื่อวันก่อน แต่เขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร หัวอยู่เฮาหลับตาลงเป็นรอยแยก ขณะที่เขาดูพวกเขาเร่งรีบไปรอบๆ และเขาก็เริ่มคิด ดูเหมือนว่าสถานที่นี้เป็นจุดหมายปลายทางของพวกเขาแต่สิ่งใด ที่พวกเขาสามารถทำในสถานที่นี้ได้ เขาได้เรียนรู้บทเรียนของเขาแล้ว และเขาจะไม่เข้าไปสอดแนมอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าเขาจะทำเช่นนั้น เขาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เขาไม่สนใจที่จะสร้างความเสียหายในขณะนี้ เนื่องจากการค้นหาวัตถุประสงค์ของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นสำคัญกว่า หัวยุงเฮาสังเกตอย่างเงียบๆในหิมะและน้ำแข็ง และหนึ่งวันผ่านไปเช่นนั้น มีวิศวกรวิญญาณจำนวนมากเข้าร่วมงานในขณะที่เครื่องจักรของพวกเขาทำงานเร็วมาก พวกเขาใช้เวลาเพียงวันเดียวในการสร้างฐานของสิ่งปลูกสร้างของพวกเขาให้เสร็จ โดยมีพื้นฐานมากกว่า ห้าร้อย ตารางเมตร เครื่องจักรขนาดใหญ่บางอย่างดึงดูดความสนใจของหัวอยู่เฮา มีสิ่งคล้ายสว่านอยู่ใต้เครื่องจักรขนาดมหึมานี้ ดอกสว่านนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า ห้า เมตร เครื่องนี้มีขนาดใหญ่มาก และเสาโลหะจากเมื่อก่อนกลายเป็นรากฐานสำหรับการก่อสร้าง กลไกการทรงตัวบางอย่างถูกสร้างขึ้นด้วยเสาโลหะเหล่านั้นเป็นโครง พวกเขากำลังพยายามทำอะไรกันแน่ หัวอยู่เห้าสงสัยมาก พวกเขากำลังพยายามเจาะดินหรือไม่ แต่สิ่งใดที่สามารถอยู่ใต้พื้นดิน ความคิดมาถึงหัวอยู่เห้าขณะที่เขาครุ่นคิด ใต้ดินงั้นเหรอ สิ่งที่สามารถอยู่ใต้ดิน มีคำตอบเดียวเท่านั้น แหล่งทรัพยากร เป็นไปได้ไหมว่ามีทรัพยากรบางอย่างในขั้วโลกเหนือ ที่จักรวรรดิตะวันจันทราต้องการใช่หรือไม่ หัวอยู่เห้าไม่ได้สังเกตอยู่ที่นี่ต่อไป แต่วิ่งไปไกลกว่านั้นและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาติดตามกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทรามาจนถึงวันนี้ แต่เขาทำทุกอย่างบนพื้นดินมาโดยตลอด มุมมองของเขาจะกว้างขึ้นมาก ถ้าเขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้บางที เขาอาจจะค้นพบบางสิ่งในตอนนั้น อากาศเย็นเฉียบคมขึ้น และอุณหภูมิยิ่งต่ำลงแต่ทว่า เงื่อนไขเหล่านั้นไม่ส่งผลกระทบต่อหัวอยู่เฮา เขาไม่จำเป็นต้องใช้เขตแดนการไล่ลำท่ามกลางหิมะและน้ำแข็งขั้นสูง เขาเพียงต้องการเขตแดนน้ำแข็งนิรันดร์กาล เพื่อสร้างชั้นการป้องกันรอบตัวเขาและนั่นก็เพียงพอแล้ว หัวอยู่เฮาจ้องมองลงไปในขณะที่เขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และเขาก็ค้นพบปัญหาอย่างรวดเร็ว มีค่ายทหารบางแห่ง ซึ่งอยู่ห่างจากที่ตั้งกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทรา ยี่สิบห้า กิโลเมตร พื้นที่นั้นน่าจะอยู่ภายในอาณาเขตของจักรวรรดิโต้หลิง อาณาเขตของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์อยู่อีกทางหนึ่งและดูเหมือนว่าจะมีโครงสร้างเก่าแก่อยู่ห่างออกไปประมาณ สิบ กิโลเมตร ปัจจุบันจักรวรรดิตะวันจันทราตั้งค่ายอยู่ระหว่างสองพื้นที่นั้น หัวอยู่เห้าลงมาทันที หลังจากการสังเกตง่ายๆก่อนที่เขาจะบินไปยังโครงสร้างที่เก่าแก่ของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ เขาใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณ และพบว่าทหารของจักรวรรดิตะวันจันทราได้ยืนเฝ้าอยู่ในโครงสร้างเก่าแก่เหล่านั้นมานานแล้ว มีเครื่องจักรขนาดใหญ่จำนวนมากอยู่ภายในโครงสร้างเหล่านั้น และถึงแม้จะไม่ได้ก้าวหน้าเท่ากับเครื่องจักรที่จักรวรรดิตะวันจันทราเพิ่งสร้างขึ้น แต่เขาสามารถบอกได้ว่าพวกเขามีเป้าหมายที่พื้นดิน ทรัพยากรใช่ทรัพยากร หัวอยู่เฮาไม่ได้เข้าไปใกล้กว่านี้ เขากลัวที่จะทำให้ศัตรูตกใจ และเขาก็กลัวจือๆเล็กน้อย กลอุบายอันคดเคี้ยวของเธอ เคยเอาชนะเขามาแล้วครั้งหนึ่ง และเขาต้องระวังให้มากขึ้นในการจัดการกับเธอ ถ้าเขาไม่สามารถบอกได้ว่าจักรวรรดิตะวันจันทรากำลังทำอะไร เขาก็จะไม่สามารถบอกฝั่งของจักรวรรดิโต้หลิงได้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ติดกับขั้วโลกเหนือ แต่วัตถุประสงค์ของพวกเขาก็มีแนวโน้มว่าจะเหมือนกัน พวกเขาจะค้นพบบางสิ่งบางอย่างโดยธรรมชาติ ถ้าเขาไปสังเกตค่ายทหารของจักรวรรดิโต้หลิง หัวโยเฮาหันกลับมา ในขณะที่เขาครุ่นคิดและครอบคลุมหลายสิบกิโลเมตรในชั่วพริบตา จักรวรรดิโต้หลิงเห็นได้ชัดว่าไม่รู้ว่ากองทัพที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิตะวันจันทรามาถึงแล้วในท้ายที่สุดพวกเขาถูกแยกจากการโดยพรมแดนของประเทศแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันมากก็ตามจักรวรรดิโต้หลิงยังคงรักษาข้อตกลงกับจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ว่าพวกเขาจะไม่ส่งหน่วยสอดแนมเพื่อทำการลาดตระเวนภายในอาณาเขตของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ หัวอยู่เฮาเต็มไปด้วยความชื่นชมต่อจูจือในขณะที่เขายืนยันตำแหน่งของค่ายทหารในด้านนี้หากจักรวรรดิตะวันจันทราเข้ามาใกล้กว่านี้พวกเขาน่าจะถูกค้นพบโดยจักรวรรดิโต้หลิงตำแหน่งปัจจุบันของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นอยู่ใกล้กับอีกด้านหนึ่งแต่พวกเขาอยู่ที่ไหนสักที่ที่ไม่มีใครค้นพบได้ง่าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยกองทหารวิทยกรวิญญาณนกฟินิกซ์ของจักรวรรดิตะวันจันทราพวกเขาสามารถทำลายกองทัพของจักรวรรดิโต้หลิงได้โดยไม่เสียเหงื่อแต่ถ้าพวกเขาทำอย่างนั้นพวกเขาจะทำให้จักรวรรดิโต้หลิงรู้ตัวอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันจักรวรรดิตะวันจันทราจูจือเห็นได้ชัดว่าไม่ต้องการถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็ว เจ้าเล่ห์เกินไป แม้ว่าเขาไม่ต้องการยอมรับว่าจูจือเป็นหนึ่งในแม่ทัพของจักรวรรดิตะวันจันทราแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าเธอมีพรสวรรค์มากในด้านการทหารเธอเหนือกว่าเขาอย่างแน่นอน เขาลงสู่พื้นใกล้กับค่ายทหารของจักรวรรดิโต้หลิงและการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาก็แผ่ขยายไปทั่วค่ายทหารทันทีราวกับใยแมงมุมขนาดมหึมา เขาค้นพบสิ่งที่เขาต้องการรู้อย่างรวดเร็ว ค่ายทหารของจักรวรรดิโต้หลิงมีมานานแล้วอย่างชัดเจนฝั่งนี้มีกองทัพทหาร สองพัน คนคอยคุ้มกันและมีคนงานมากมายที่ขยันขันแข็ง พื้นผิวโลกกลายเป็นน้ำแข็งแต่ทว่าอุณหภูมิใต้พื้นดินสูงขึ้นมากไม่ต้องสงสัยเลยว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ทำงานที่คนทั่วไปรู้จักและพวกเขากำลังขุดแร่บางอย่างมาจากใต้ดิน โลหะหายากหัวหยูเฮาได้คำตอบในที่สุด เขาไม่ได้คาดหวังว่าวัตถุประสงค์ของจักรวรรดิตะวันจันทราจะเป็นเหมืองโลหะหายากที่ปรากฏขึ้นที่ชายแดนของขั้วโลกเหนือ จักรวรรดิโต้หลิงอยู่ห่างจากค่ายของจักรวรรดิตะวันจันทราสามสิบกิโลเมตรและห่างจากค่ายทหารเก่าของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ประมาณห้าสิบกิโลเมตรไม่ต้องสงสัยเลยว่าจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เดิมทำเหมืองที่นี่เช่นกัน นี่หมายความว่าเหมืองใต้ดินสามารถขยายได้ห้าสิบกิโลเมตรโลหะหายากเหล่านี้ต้องมีจำนวนมากเท่าใดไม่น่าแปลกใจเลยที่ราชินีจูจือจะออกไปผจญภัยด้วยตัวเอง ทรัพยากรที่นี่มีความสำคัญเท่าเทียมกันกับจักรวรรดิตะวันจันทราพวกมันมีความก้าวหน้าอย่างมากในด้านเครื่องมือวิญญาณแต่การประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องมือวิญญาณระดับสูงมีความต้องการวัสดุที่หายากพอๆกัน ดวงตาของหัวอยู่เฮาเปิดขึ้นและในที่สุดเขาก็เข้าใจวัตถุประสงค์ของจักรวรรดิตะวันจันทราไม่ข้าไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจักรวรรดิตะวันจันทราจัดการเพื่อให้ได้โลหะหายากจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อที่นี่เพื่อสนับสนุนพวกเขาใครจะรู้ว่าพวกเขาสามารถประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณได้อีกกี่ชิ้นเพื่อใช้ต่อสู้กับจักรวรรดิทั้งสามแห่งของทวีปโต้หลัว ข้าต้องหาทางทำลายแผนของพวกเขาให้ได้ แต่ทว่าหัวอยู่เฮา ไม่กังวลอีกต่อไป เมื่อเขาค้นพบแผนของจูจือเหตุผลง่ายๆก็คือการขูดเส้นแร่แบบนี้ต้องใช้แรงงานและคนวัสดุเป็นจำนวนมากพวกเขาไม่สามารถบรรลุอะไรได้ในชั่วข้ามคืนจักรวรรดิตะวันจันทราต้องทำเหมืองเป็นเวลานานจูจือและคนอื่นๆน่าจะสร้างฐานสำหรับการขุดก่อนที่พวกเขาจะเริ่มโดยเร็วที่สุดเพื่อที่พวกเขาจะได้ขนส่งโลหะหายากกลับไปที่จักรวรรดิตะวันจันทรา เนื่องจากเป็นกรณีนี้เขาจึงมีโอกาส รอยยิ้มที่เย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหัวอยู่เฮา เขาจัดการกับกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทราด้วยตัวเองไม่ได้แต่อย่างที่จักรพรรดินีหิมะพูดเราอยู่ในขั้วโลกเหนือนี่คือบ้านของจักรพรรดินีหิมะจักรพรรดินีน้ำแข็งและบ้านเก่าของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหา โดยไม่ต้องพูดถึงการเพิ่มของความแข็งแกร่งให้กับผู้ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงนี่คือโลกที่จักรพรรดินีหิมะได้ปกครองมาเป็นเวลานานแล้ว สถานะของจักรพรรดินีหิมะในขั้วโลกเหนือนั้นเหมือนกับฐานะของอสูรเทพที่เถียนในป่าใหญ่ชิงโต จักรพรรดินีหิมะจักรพรรดินีน้ำแข็งหัวอยู่เฮาถ่ายทอดความคิดของเขาและเรียกจักรพรรดินีทั้งสองแสงไฟสองดวงกระพริบเมื่อจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะโผล่ออกมาจากร่างกายของเขาในเวลาเดียวกัน นับตั้งแต่ที่พวกเขาพบแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับจักรพรรดินีน้ำแข็งได้รวมเข้ากับแก่นแท้น้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับและพลังงานต้นกำเนิดของพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากแม้ว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ในร่างของพลังงานแต่รูปแบบของพวกเขาก็ไม่ต่างจากรูปแบบวัตถุเมื่อพวกเขาโผล่ออกมาจากหัวอยู่เห้าในครั้งนี้ จักรพรรดินีน้ำแข็งหน้าแดงเล็กน้อยเมื่อเห็นหัวอยู่เห้านี่เป็นครั้งแรกที่เธอเผชิญหน้ากับเขาหลังจากที่เธอได้เปิดเผยอารมณ์ที่แท้จริงของเธอเมื่อจักรพรรดินีหิมะยั่วยุเธอหัวอยู่เห้าจะไม่หยอกล้อกับเธอในเวลาแบบนี้เขาลดเสียงลงและพูดว่า จักรพรรดินีน้ำแข็งจักรพรรดินีหิมะ ข้าได้ทราบวัตถุประสงค์ของจักรวรรดิตะวันจันทราแล้วพวกเขากำลังพยายามหาโลหะหายากที่นี่เราจะทำลายการดำเนินงานของพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะไม่สามารถนำทรัพยากรเหล่านั้นออกไปได้เราต้องทำอย่างไรจักรพรรดินีน้ำแข็งแก้ไขความเขินอายของเธอขณะที่เธอรีบพูดว่า มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกเราจะไล่พวกมันออกไปแล้วเราจะสกัดเอาโลหะหายากเอง กล้ามเนื้อบนใบหน้าของหัวอยู่เฮากระตุกเมื่อเขาดูเธอพูดอย่างไม่เป็นทางการเขาคิดในใจว่าทุกคนที่มีความรักดูเหมือนจะตาบอดไม่ว่าพวกเขาจะเป็นสัตว์วิญญาณหรือมนุษย์ แล้วท่านล่ะจักรพรรดินีหิมะ ความคิดของจักรพรรดินีหิมะน่าจะเป็นปกติมากขึ้น จักรพรรดินีหิมะกล่าวอย่างชัดเจนว่า น้ำแข็งพูดถูกต้องเราจะไล่พวกมันออกไปและที่นี่จะเป็นของเรานี่เป็นอาณาเขตของเราอยู่แล้วและใครก็ตามที่อยากจะมาปล้นเรามันจะต้องตายหัวอยู่เฮ้าเกือบจะสำลักน้ำลายของตัวเองในขณะที่เขาหัวเราะและพูดว่า ท่านสองคนคิดว่าข้ามีพลังสูงมากเหรอ ข้าละอายใจมากข้าไม่มีแรงที่จะช่วยพวกท่านไล่พวกมันออกไป คำตอบของจักรพรรดินีหิมะนั้นธรรมดา เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าข้าบอกว่านี่คืออาณาเขตของเราเราคือผู้นำที่แท้จริงของสถานที่แห่งนี้แม้ว่าเราจะเป็นจิตวิญญาณของเจ้าแล้วและเราไม่มีกำลังเหมือนตอนนั้นอีกต่อไปแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่ว่าเราเป็นผู้นำของที่นี่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ